นิยายเสียงเรื่องเจ้าสาวใบ้ของคุณท่าน โดยอันตัวข้านี้มีนามว่ารุก บทนำ ท่ามกลางความวุ่นวายในบ้านเมื่อพี่ชายของเขาได้หายไปในวันดูตัว เพื่อพาไปขัดดอกรอพ่อเอาเงินมาใช้หนี้ก้อนโต มูลค่ามากกว่า200 ล้าน มันจึงกลายเป็นว่าทุกคนกำลังตกอยู่ในภาวะเครียด จนพ่อของเขาสติแตกด่ากราดไปหมดทุกคน ไร้ประโยชน์ พวกมึงมันไร้ประโยชน์ วินได้แต่ยืนดูอยู่ห่างๆ เพราะถ้าเขาเดินเข้าไปให้พ่อเห็น คงเป็นเขาที่โดนด่าหนักสุด เพราะเขานี่แหละตัวไร้ประโยชน์ของจริง วินหรือกวิน เขาโตมาอย่างดีในครอบครัวใหญ่ที่พ่อมีเมียหลายคน แต่นั่นมันก็ตอนที่แม่ของเขายังไม่เสีย หลังจากที่แม่เสียไปตอนเขาอายุเพียง6 ขวบ เขาก็ไม่พูดอะไรกับใครจนเวลาล่วงเลยมานาน และหมอก็วินิจฉัยว่าเขาไม่สามารถกลับมาพูดได้อีก เพราะไอ้พูดไม่ได้ของเขาเนี่ยแหละทำให้พ่อเริ่มออกห่าง และรักพี่ชายเขามากกว่าจนละเลยเขา แต่เมื่อไหร่ที่พ่ออารมณ์เสีย คนที่ต้องรองรับอารมณ์ก็มักจะเป็นเขาคนนี้อยู่ตลอด วิน ไอ้วิน มึงอยู่ไหนฮะ ออกมา ร่างสูงโปร่ง รีบหลบเข้ามุมเมื่อพ่อเรียกหา เขาไม่อยากไปเป็นที่รองมือรองตีนตอนนี้ เพราะวันพรุ่งนี้เขามีสอบเช้า ถ้าโดนกระทืบ คงแบกสังขารไปสอบไม่ไหว คุณพี่ใจเย็นๆ ก่อนนะคะ เดี๋ยวตาวีก็กลับมา ไหนล่ะ มันกลับมาหรือยังฮะ พ่อแม่มันจะตายอยู่แล้ว ยังกล้าหนีออกไปอีก ไม่คิดจะช่วยอะไรเลย เสียงตวาดลั่นคฤหาสน์ยิ่งทำให้ร่างสูงโปร่งที่หลบมุมอยู่ตัวสั่นเทามากขึ้น เพราะความแพนิคกลัวว่าอาจจะโดนลากออกไปกระทืบ เขากลัวความรู้สึกนั้น ไม่มีใครช่วยกูได้เลย ไม่มี เอี๊ยด เสียงรถจำนวนหลายคันที่มาจอดเทียบหน้าคฤหาสน์จนทำให้คนในบ้านรีบออกไปต้อนรับด้วยสีหน้ากังวล สันติผู้เป็นพ่อรีบแสร้งยิ้มทั้งๆที่เส้นเลือดในสมองจะแตกตายอยู่แล้ว คุณท่านยินดีต้อนรับครับ เสียงตอบกลับสั้นๆที่สันติได้รับก่อนจะรีบเร่งเชิญผู้มีอำนาจเข้าด้านในที่ถูกจัดเตรียมเอาไว้อย่างดี ร่างสูงสง่าของคุณท่านเมคา นักธุรกิจเชื้อสายผู้ดีเก่าที่มั่งคั่งด้วยทรัพย์สินเงินทองติดอันดับต้นๆของโลก สันติได้เชิญชายผู้น่าเกรงขามมานั่งรอที่โซฟาราคาแพงนับล้านบาท ก่อนจะจูงภรรยาออกไปช่วยยกของมาเสิร์ฟ ทั้งๆที่มันควรเป็นหน้าที่ของคนใช้ในบ้าน แต่ที่สันติจูงภรรยามาที่ครัวนั้น เพราะต้องการคนช่วยคิด เมื่อในตอนนี้ลูกชายคนโตอย่างกวี ได้หายไปทั้งๆที่ได้ตกลงกับคุณท่านไว้แล้ว ว่าคนที่จะถูกส่งไปคือกวี ที่คุณชายเคยพบเจอบ่อยครั้งตามงาน เราควรจะทำยังไงดีคะคุณพี่ เสียงสั่นที่ดวงตานั้นเอ่อคลอด้วยหยดน้ำใส จันวาดเธออยากจะตายตรงนี้ให้รู้แล้วรู้รอด ไม่รู้จะไปบอกกับคุณท่านยังไงดี ฉันคิดไม่ออกเลย ในขณะที่สองผัวเมียกำลังวิตกกังวลกันอยู่ในครัว สายตาของผู้เป็นพ่อกลับเหลือบไปเห็นเงาสะท้อนของลูกชายคนเล็กอย่างกวินที่กำลังหลบมุมอยู่ ชายแก่ที่ไม่รู้จะทำยังไงต่อดี เมื่อเห็นลูกชายคนเล็กที่มีรูปร่างลักษณะคล้ายกับกวี จนมีแผนชั่วบางอย่างเป็นข้อเสนอให้คุณท่านเมคา เมื่อคิดได้แบบนั้นสันติจึงพาภรรยาเดินออกไปโดยไม่ได้บอกกล่าวอะไรกับจันวาดก่อน เธอจึงเดินออกมาด้วยสีหน้าตื่นตกใจเล็กน้อย ขอโทษที่ทำให้รอนานครับคุณท่าน ไม่เป็นไร แล้วไหนล่ะลูกชายคุณสันติ คือว่า สันติที่กำลังจะเอ่ยกับชายหนุ่มตรงหน้า แต่เมื่อสบตากับดวงตาคมกริบ กลับทำให้ชายแก่เอ่ยไม่ออก แต่จนแล้วจนรอดเขาก็เอ่ยมันออกไปอย่างเลี่ยงไม่ได้ คือกวีเขาหายไปครับคุณท่าน ซึ่งตอนนี้ทางเราก็ยังหาเขาไม่เจอ คิ้วหนาที่ขมวดเข้าหากันเป็นปมของเมคาตรงหน้า ทำให้สองผัวเมียก้มหน้าก้มตามองพื้นเนื้อตัวสั่น แล้วคุณสันติจะให้ฉันทำยังไงกับเงินที่ยืมฉันไป น้ำเสียงกดต่ำของชายตรงหน้า สันติได้แต่ค่อยๆชี้นิ้วไปทางบันไดที่มีช่องเล็กๆข้างใต้ พร้อมกับร่างสูงโปร่งที่นั่งหลบอยู่ ลูกชายคนเล็กของผมครับ ผมยกให้คุณท่านเลย คุณท่านจะเอามันไปทำอะไรก็ได้ครับ ขอแค่ให้เวลาผมตามหากวีมันหน่อยนะครับ ได้ เอามันขึ้นรถ แววตาเกรี้ยวกราดปรากฏในดวงตาของเมคาเมื่อเขาไม่ได้คนที่อยากจะได้ งั้นก็เอาไอ้นี่ไปแก้ขัดก่อน พอได้กวีมาเมื่อไหร่ค่อยโยนมันทิ้งข้างถนน เมคารู้ดีว่าลูกชายคนเล็กของคุณสันติเป็นใบ้พูดไม่ได้ จึงไม่เคยออกงานกับพ่อแม่ รู้แค่นี้มันก็ทำให้เมคาโกรธเข้าไปอีกกว่าเดิมที่ได้คนพิการมาขัดดอก ตอนที่ 1 ลูกชายคนเล็กที่แสนไร้ประโยชน์ ร่างสูงโปร่งที่กำลังเดินลงจากห้องเพื่อไปเรียนมหาลัยตามปกติ แต่ยังไม่ทันที่เขาจะได้ลงไปถึงชั้นล่าง เสียงพูดคุยของคนด้านล่างก็ดังขึ้นมาให้ได้ยิน กวีลูก ทำเพื่อพ่อกับแม่ได้ไหม ทำอะไร วินได้แต่ยืนอยู่ข้างบน ไม่กล้าแม้แต่จะเดินลงไป เพราะกลัวเขาจะโดนลากแหไปด้วย แม่จะบ้าเหรอ ให้ผมไปนอนอ้าขาให้ผู้ชายเอาน่ะ เสียงตะโกนดังลั่นสนั่นบ้าน วินที่ได้ยินพี่ชายตนเองพูดออกมาเมื่อกี้ก็ได้แต่ตกใจเบิกตากว้าง มันเรื่องอะไรวะเนี่ย วี ทำไมเรื่องแค่นี้แกถึงทำให้พ่อกับแม่ไม่ได้ฮะ เสียงที่เขาคุ้นเคยดีดังแทรกขึ้นมาด้วยน้ำเสียงเกรี้ยวกราด ซึ่งวินเห็นภาพลอยมาเลยว่าพ่อเขากำลังทำสีหน้าแบบไหนอยู่ พ่อกับแม่บ้าไปแล้วจริงๆ พ่อคิดอะไรอยู่ ให้ผมไปเอากับมันเพื่อขัดดอกให้ไอ้คุณท่านบ้าบออะไรนั่น ถ้าพ่ออยากให้ผมไปนักพ่อก็ไปเองสิ เขาได้แต่ยืนฟังเรื่องราวที่ไม่เคยรู้มาก่อน ใบหน้าเข้มได้แต่ขมวดคิ้วเข้าหากัน และเอามือทาบอก ยินดีกับตนเองที่ไม่ได้โดนแบบนั้น พ่อเป็นนี่เองแล้วมันเกี่ยวอะไรกับผม ทำไมผมถึงต้องเป็นคนไปนอนให้มันเอา วี ลูกใจเย็นก่อน ไม่เย็นอะไรทั้งนั้นล่ะแม่ ทำไมต้องเป็นผม ทำไมไม่เอาไอ้ใบ้นั่นไปแทนอะพ่อ อ้าว เกี่ยวอะไรกับเขานี่ เงินก็ไม่เคยได้ใช้ด้วยแม้แต่บาทเดียว ขนาดเสื้อนักศึกษาเย็บจนไม่รู้ว่าจะเย็บตรงไหนแล้ว ไม่เคยได้เสื้อตัวใหม่ตั้งแต่ขึ้นปีหนึ่งจนจะจบอยู่แล้ว ก็มันเป็นใบ้ไงคุณท่านเขาถึงไม่เอา ถ้าเขาเอาพ่อถีบหัวส่งมันให้คุณท่านเขาไปแล้ว ไม่เก็บมันไว้ให้เปลืองข้าวสารหรอก เมื่อได้ยินประโยคนี้วินได้แต่เอาลิ้นดุนแก้มเพราะทำตัวไม่ถูก มันอยากจะร้องไห้นะ แต่มันก็จุกอกจัง ไร้ประโยชน์จริงๆเลยมึง อยู่ให้ขวางหูขวางตาคนอื่นเขาทำไม ถ้าจะช่วยเหี้ยอะไรไม่ได้สักอย่าง ทำไมมึงไม่ตายตายไปตามแม่มึงซะ กวีตะโกนลั่นบ้านเหมือนต้องการให้เขาได้ยิน ร่างสูงโปร่งยืนนิ่งไม่รู้ว่าควรทำตัวยังไงดี เขามักจะโดนด่าว่าไร้ประโยชน์อยู่ทุกวัน ไล่ไปตายตามแม่บ้างแหละ เฮ้อ คิดว่าอยากอยู่งั้นเหรอ มันแค่ยังไม่ถึงเวลาตายเท่านั้นเอง ถ้าถึงเวลานั้นเมื่อไหร่ มันคงเป็นวันที่เขายิ้มได้กว้างที่สุดในชีวิต ชายใบหน้าตึงเครียดนั่งนิ่งอยู่หน้าคณะวิศวะ รอเพื่อนสนิทคนเดียวในชีวิตที่แม่ของมันก็เป็นเพื่อนสนิทกับแม่เขา ไอวิน เสียงตะโกนเรียกชื่อเขามาแต่ไกล ตามด้วยร่างสูงพอๆกันกับเขาเดินเข้ามากอดคอ มึงมานานยังวะ มือหนาหยิบสมุดเล็กๆที่เขามักพกติดตัวไว้ตลอดขึ้นมาเขียนให้ไอพีอ่าน มานานแล้ว เหรอวะ ทำไมมึงไม่ไปเข้าเรียนล่ะ วันนี้กูโดดนะเว้ย ช่วงนี้ติดหญิงว่ะ พีพูดเสียงระรื่นพร้อมหันมายักคิ้วให้วิน ก่อนจะเดินอ้อมมานั่งตรงข้างกับเขา วันนี้กูก็โดด พอดีที่บ้านมีปัญหา ใบหน้าทะเล้นก้มอ่านแผ่นกระดาษของเพื่อนสนิทก่อนจะขมวดคิ้วเข้าหากันพร้อมถอนหายใจ บ้านมึงนี่ toxic เนอะ ไม่น่าอยู่เลย อยากไปอยู่ที่อื่นเหมือนกัน แต่แค่ไม่มีที่ให้ไป ช่างแม่งเถอะ ยิ่งอ่านชีวิตมึง กูยิ่งเครียด เอาอย่างนี้ไหมไอวิน คืนนี้ไปนอนบ้านกู กูซื้อเกมสนุกๆมาใหม่เพียบ รอยยิ้มบนใบหน้าเข้มกระตุกขึ้น เพราะเขาก็อยากจะคลายเครียดบ้าง ปล่อยวางบ้าง ตกลงไปเลยไหม ตามนั้นครับ สองเพื่อนสนิทที่คิดว่าวันเครียดๆแบบนี้โดดเรียนดีกว่า ทำให้กวินและพีไม่เข้าเรียน แต่เลือกที่จะไปเล่นเกมบ้านพีตามที่คุยกันไว้ เอี๊ยด รถคันหรูที่วินจำได้ดีว่ามันคือรถใคร มาจอดเทียบฟุตบาทที่เขากำลังเดินอยู่กับเพื่อนสนิท ไอวินขึ้นรถ สีหน้าของร่างสูงโปร่งดูวิตกกังวลอย่างมาก จนทำให้พีที่อยู่ข้างกายขมวดคิ้ว กูบอกให้ขึ้นรถ เมื่อโดนตะคอกใส่ ร่างสูงโปร่งกลับสะดุ้งแรงจนแสดงให้เห็นได้ทันทีว่าคนในรถมีอิทธิพลต่อเขามากแค่ไหน วินหยิบกระดาษขึ้นมาเขียนบอกลาเพื่อน ก่อนจะเดินตัวสั่นเทาขึ้นรถคันหรูของพี่ชาย ต้องให้กูพูดหลายรอบนะมึง สายตาโกรธแค้นตวัดใส่เขาจนวินเขยิบหนีไปติดประตูรถเพราะหวาดกลัววี วันนี้มึงตายแน่ไอ้วิน เสือกมาโดดเรียนวันที่พ่ออารมณ์เสีย เฮ้อ วันนี้กูขอยีหน้ามึงหนักๆทีเหอะ เห็นแล้วหมั่นไส้ มือหนากำเข้าหากันแน่น แววตาของเขาสั่นระริกเมื่อได้ยินพี่ชายพูดแบบนั้น วินที่โดนทำร้ายมาทั้งชีวิต เขากลัว เขาไม่อยากโดนอีกแล้ว จบตอนที่ 1 ตอนที่ 2 บาดแผลจากคนที่รัก ร่างสูงโปร่งที่กำลังนอนชักดิ้นตัวเกร็งอยู่บนพื้นกลางบ้าน เมื่อโดนฝ่าเท้าหนักๆสองเท้าของพ่อและพี่ชาย กระทืบเข้าที่หน้าท้องแกร่งอย่างแรงจนเลือดออกปาก กวินพยายามตะเกียกตะกายหนี แต่เพราะร่างกายที่บอบช้ำจากการทารุณที่รุนแรงมานานนับชั่วโมง ทำให้เขาได้แต่นอนดิ้นเหมือนคนจะตายอยู่บนพื้น พื้นเลอะไปหมด ทำไมมึงต้องทำบ้านกูเลอะ ฝ่าเท้าหนักๆ เตะกระแทกเข้าโครงหน้าของเขาอย่างจัง จนใบหน้าวินสะบัดไปอีกฝั่ง อยากฆ่ามันให้ตายอะพ่อ สายตาที่แฝงไปด้วยความสนุก อยากจะลองฆ่าคนตรงหน้าให้ตายอย่างทรมาน วีจึงเอ่ยกับพ่อของตน สันติที่กำลังใช้เท้าที่สวมใส่รองเท้าหนังสีดำเงา เหยียบหน้าท้องแกร่งของลูกชายคนเล็ก เหยียบซ้ำๆ เพื่อระบายความเครียด แต่ไม่ได้รู้เลยว่าคนใต้ฝ่าเท้านั้นเจ็บปวดเจียนตายมากแค่ไหน คุณพี่คะ คุณท่านส่งข้อความมาว่ารับข้อเสนอเราค่ะ น้ำเสียงตื่นเต้นดีใจของแม่เลี้ยงเขาดังขึ้นมา พร้อมร่างบางของหญิงสาววัย40กว่า จริงเหรอจันวาด เท้าหนักๆบนท้องของเขาถูกยกออกไป ก่อนพ่อและพี่ชายจะเดินเข้าหาแม่เลี้ยงของเขา พร้อมจ้องมองข้อความของใครสักคนบนหน้าจอ ก่อนทั้งสามจะมีรอยยิ้มปรากฏบนใบหน้า เงินเข้าแล้วคุณพี่ สามคนยืนยิ้มน้อยยิ้มใหญ่กัน แต่ไม่ได้มีใครสนใจร่างสูงโปร่งของคนที่นอนอาบเลือดบนพื้นเลยแม้แต่นิดเดียว สายตาที่แสนจะริบหรี่พยายามเพ่งมองคนสามคนที่ยืนอยู่ไม่ไกลตัวเขามาก หยดน้ำใสไหลออกข้างดวงตาเพราะความเจ็บปวดแสนสาหัส แขนขาสองข้างเจ็บจนขยับไม่ได้เพราะถูกตีด้วยของแข็ง ช่วงบนของร่างกายถูกกระทืบซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนนิ่งเกร็ง แววตาที่เจ็บปวดเหงยมองเพดานพร้อมถามตนเองว่าทำไมเขาถึงต้องทรมานขนาดนี้ด้วย ทำไมต้องเป็นเขา แม่ครับ แม่ทิ้งวินทำไม ริมฝีปากที่เปรอะเปื้อนคราบเลือดขยับเบาๆร้องถาม ถึงไม่มีใครได้ยินเสียงที่เขาพูด แต่วินแค่อยากจะร้องถามแม่เขาแค่นั้นเอง บนโซฟาราคานับสิบล้านปรากฏร่างกำยำสูงสง่านั่งไขว่ห้างในชุดสูทสีดำ ใบหน้าตั้งตรงมองไปที่สามคนพ่อแม่ลูกที่อยู่ตรงข้าม วันนี้เมฆาได้นัดครอบครัวรัตติกาลออกมาร่วมทานอาหารเย็นด้วย เมื่อในอีกไม่กี่วัน เขาก็ต้องรับกวีลูกชายคนโตเข้ามาอยู่ในการดูแลเพื่อใช้หนี้ใช้สินแทนครอบครัว จำนวนเงินที่ครอบครัวรัตติกาลหยิบยืมไปมูลค่ามากกว่า200 ล้าน แต่เมฆาก็ไม่ได้ให้ความสนใจต่อเงินจำนวนนั้นมากนักหรอก เพราะสิ่งที่เขาต้องการคือกวีรัตติกาลต่างหาก สายตาดุลอบมองใบหน้าหล่อเหลาของกวีลูกชายคนโตของคุณสันติ ถึงแม้ชายหนุ่มตรงหน้าจะดูดีแค่ไหน แต่เมฆากลับมองว่านั่นแหละคือความสวยงาม เมฆาใช้สายตามองกวีที่ดูก็รู้ว่าชายหนุ่มคนนี้ไม่ได้มีความพิศวาสเรื่องบนเตียงกับผู้ชายด้วยกัน ต่างจากเมฆาที่เขานั้นไม่มีความชื่นชอบในร่างกายของผู้หญิงเลย จนต้องใช้คู่นอนที่เป็นผู้ชายเท่านั้น คุณท่านเมฆาที่ใครๆก็ต่างรู้ถึงความร่ำรวย แต่กลับไร้ภรรยาเคียงข้างกาย ไม่มีผู้สืบทอดตระกูล แม้เขาจะอายุเข้า 45 แล้วก็ตาม เขาไม่เคยมีความคิดจะสร้างครอบครัวแม้แต่นิดเดียว จนครั้งหนึ่งได้พบกับกวีในสถานบันเทิง ชายหนุ่มที่กำลังมีอะไรกับหญิงสาวอยู่ในห้องน้ำ VIP มันก็ทำให้เมฆาหลงใหลในท่วงท่าลีลาของกวีมากๆ เขามั่นใจว่าคนที่เก่งเรื่องบนเตียงอย่างกวีต่อให้ต้องมาอยู่ใต้ร่างเขา ชายหนุ่มคนนี้ก็คงมอบความสุขสมให้เขาได้อย่างไม่ขาดตกบกพร่องแน่ ขอบคุณสำหรับอาหารมื้อเย็นมากเลยนะครับคุณท่าน ชายผู้เป็นพ่อกล่าวขึ้นพร้อมโค้งหัวเล็กน้อยให้กับเขา ก่อนเขาจะพยักหน้ารับมัน ไม่เป็นไรเรื่องแค่นี้ หวังว่าเงินที่ให้ไปฉันจะได้ในสิ่งที่ตกลงกันไว้ แน่นอนครับคุณท่าน กวีขอบคุณคุณท่านหน่อยลูก สายตาดุจ้องมองชายหนุ่มตรงหน้าที่เดินเข้ามาใกล้ พร้อมโค้งหัวเล็กน้อยก่อนเงยหน้ามองเขา เมฆาที่ยิ่งเห็นใบหน้าสวยใกล้ๆ ยิ่งอยากจะจับคนตรงหน้าทุ่มลงเตียงและขย้ำให้รู้แล้วรู้รอด ผมขอบคุณคุณท่านมากนะครับที่เอ็นดูผมกับครอบครัว เดี๋ยวถึงวันที่คุณท่านไปรับ ผมจะเตรียมตัวให้พร้อมเพื่อทำให้คุณท่านมีความสุข ได้ฉันจะรอ หลังอาหารมื้อเย็นเรียบร้อย เมฆาก็มายืนส่งครอบครัวรัตติกาลขึ้นรถกลับบ้าน โดยร่างกำยำไม่ละสายตาจากร่างสูงโปร่งเลยแม้กระทั่งกวีจะนั่งอยู่ในรถแล้วก็ตาม ดูคุณท่านจะพอใจในตัวคุณกวีมากนะครับ ราเชนเอ่ยแซวเจ้านายของตนเองเมื่อเห็นสายตาดุนั้นมองลูกชายคนโตของคุณสันติด้วยแววตาหลงใหล ไม่แน่คนนี้อาจจะมาเป็นคุณหญิงของจิระตระกูลก็ได้ ภายในห้องพักฟื้นของโรงพยาบาลรัฐ มือหนาของพีกำลังกุมมือเพื่อนสนิทของตนเองไว้แน่น ดวงตาพีคลอไปด้วยหยาดน้ำใส พอเห็นสภาพของกวินที่มันอาบไปด้วยเลือดและขาสองข้างต้องเข้าเฝือก ทำไมพวกมันทำกับมึงแบบนี้วะไอ้วิน ทำไมวะ ทำไมต้องทำเพื่อนกู เสียงร้องไห้ของชายหนุ่มดังอยู่ในห้องพักฟื้นรวมของโรงพยาบาล พีที่บ้านก็ไม่ได้ร่ำรวยเหมือนวิน ทันทีที่ได้รับสายจากคนใช้ในบ้านเพื่อนสนิทให้มารับวินไปหาหมอเขาก็รีบมา แต่ใครจะคิดว่าเมื่อมาถึงสภาพของเพื่อนเขามันอาบไปด้วยเลือดสีแดงสด มุมปากก็มีเลือดไหลอยู่ตลอด ใบหน้าบวมช้ำ มือสองข้างเกร็งไปหมด มึงเจ็บมากเลยใช่ไหม ไอ้วิน มึงทนทำไม ถึงแม้เปลือกตาจะลืมไม่ขึ้น แต่หูสองข้างก็ยังรับรู้ได้ว่ามีเสียงร้องไห้ของเพื่อนรักอยู่ข้างๆ เขาที่ไม่สามารถขยับตัวได้ ทีแรกคิดว่าต้องตายแน่ๆเลย แต่เหมือนโชคชะตายังไม่รู้สึกพอใจกับสิ่งที่เขาโดน จึงให้เขาอยู่ต่อเพื่อรับความทรมานมากกว่านี้ เฮ้อ จะมีอะไรที่มันแย่กว่านี้ไหม เอาให้เต็มที่เลย วันไหนที่พอใจแล้ว ปล่อยเขาไปหาแม่เถอะ จบตอนที่ 2